เปิดใจบอสณวัฒน์อีกครั้งค่ะ ถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะหลังสาวๆมิสแกรนด์ออกมาโพสต์ขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปนั่นเองค่ะ สืบเนื่องจากกระแสดราม่าก่อนหน้านี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาไลฟ์สดฟาดนางงามของตัวเองค่ะ ทั้งมารีม่าหนูดีและชมพูนั่นเองค่ะ ที่ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ในทำนองน้อยใจหลังบอสณวัฒน์ออกแคมเปญให้น้องๆ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ที่ทำยอดขายทะลุ หนึ่ง ล้านใน สาม จังหวัดแรกค่ะ จะได้ขึ้นร้องเพลงบนคอนเสิร์ตเดี่ยวของชาร์ลอตออสติน นั่นก็เลยเกิดดราม่าตามมานั่นเองค่ะ ต่อมาสาวๆทั้ง สาม คนค่ะ ได้มีการโพสต์โซเชียลเพื่อขอโทษบอสณวัฒน์ในสิ่งที่ทำลงไปค่ะ ซึ่งทางด้านบอสณวัฒน์เองก็ต้องบอกเลยว่าเสียความรู้สึกไม่น้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้น และยังได้บอกอีกว่าต้องขอพักงานทั้ง สาม คนเอาไว้ก่อน และขอส่งออกบิวตี้แทนหนูดีนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าสิ่งที่บอสพูดออกมาเนี่ยก็ทำเอาหลายคนแล้วก็แฟนคลับฮือฮาแล้วก็ใจหายไม่น้อยเลยทีเดียว และล่าสุดค่ะทางด้านบอสณวัฒน์ได้มีการออกมาเปิดใจถึงกระแสดราม่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ และยังฝากถึงสาวๆอีกด้วยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น และทางบอสเนี่ยจะให้อภัยสาวๆกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์หรือยังไปฟังบอสกันเลยค่ะ
อ๋อก็ใจเย็นลงแล้วครับก็ไม่ได้มีอะไร คือพูดกะให้เคลียร์แล้วก็จบจะได้รู้ว่าเออวันนี้ไม่ได้มาทำงานนะยังอยู่ในการลงโทษเพราะว่า เราอยากให้เด็กๆเนี่ยตระหนักถึงสิ่งที่เราต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็ การที่เป็นผู้รับและต้องเป็นผู้ให้ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ย ไม่ว่าจะไปอยู่กับใครในอนาคต เอาสิ่งที่ผมสอนแล้วก็บทเรียนที่ผมยัดเยียดให้เนี่ย เอาไปใช้ได้กับในชีวิตทุกๆคนไม่ว่าคุณจะไปทำงานสายการบินไปทำงานสถานีโทรทัศน์ไปทำงานสื่อ อย่างน้อยอุทาหรณ์ครั้งนี้ก็ให้น้องรู้ว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรเร็วอะไรควรช้าการให้ความสำคัญต่อบุคคลสำคัญมันเป็นสิ่งที่เราเพิกเฉยไม่ได้ครับแต่ก็ โกรธไหม ไม่ถึงขนาดโกรธ คำว่าเกลียดนี่คงไม่อยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่ารู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจแล้วก็น้อยใจมากกว่าแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะรอดูว่าน้องๆทั้งสี่คนจะดีขึ้นระดับไหนนะครับแล้วก็มาอาจจะกลับมาร่วมงานได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าต้องรอเวลาให้รู้สึกว่าการกระทำอะไรบางอย่างสังคมไทย เวลาที่เราทำอะไรแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนต้องยอมรับในสิ่งที่มีผลกระทบบ้าง ถ้าเราบอกว่าไม่มีปัญหาโอเคครับคุณขอโทษจบ ผมว่าในอนาคตมันก็เป็นเรื่องง่ายๆเรามีอุทาหรณ์คนที่ทำผิดแล้วกลายเป็นฮีโร่มาเยอะแล้วเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเราต้องการสร้างสังคมว่าผิดยอมรับผิดและต้องถูกลงโทษแต่จะนานไม่นานว่ากันอีกทีครับยังครับเพราะว่าผมยังไม่รับนัดเพราะว่ายุ่งอยู่แต่ว่าไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ซึ่งเบาลงหน่อยครับแล้วก็ได้พิมพ์เมสเสจมาขอโทษแล้วบอกว่า เอ่อสองสามวันนี้มานั่งคิดแล้วตระหนักดีแล้วว่าโอเคสิ่งที่แบบไม่ได้ ไม่ได้ทำบางอย่างมันก็บางทีมันก็ไม่ค่อยเหมาะสม ซึ่งอย่างอย่างชมพูเขาก็พูดว่าเขาก็เพิ่งคิดออกว่า ปีใหม่เนี่ยเขาซื้อผลไม้ซื้อกระเช้า ไปให้ห้องเสื้อช่างหน้าทุกคนเขาขับรถไปให้หมดยกเว้นลืมเจ้านายคนเดียวซึ่งโอเคคิดได้ก็ยังดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะฝากทุกคนด้วยไม่เฉพาะน้องๆสี่คน สิ่งบางสิ่งมันไม่ได้ลงทุน แต่มันได้ใจเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้คุณได้ใจคนอื่นคุณต้องปฏิบัติแบบเสมอต้นเสมอปลายครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าไปเชียงใหม่ก็ไม่ได้เอาไปแต่ว่ากลับมาคงจะได้เห็นบ้างก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายลงไปก็จะได้เจอน้องถ้าน้องจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนิ่งๆ ทำตัวให้มีประโยชน์ต่อตนเองต่อครอบครัวและต่อองค์กร นะครับไม่โพสต์อะไรที่เป็นดราม่า ไม่ไป ใช้ฐานแฟนคลับในการออกมาตอบโต้แล้วก็ไม่ไปอ้อนแฟนคลับ ให้มาคอย support นะครับผมว่าทุกอย่างมันก็ทุเลาลงได้ไม่ได้ว่าแฟนคลับไม่ดีนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย การที่ออกมาขอบคุณว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบมีแต่ข้อความมีแต่สิ่งที่ support ตั้งแต่วินาทีแรกจนป่านนี้ มันมองได้สองมุมคือมุมว่า แฟนคลับเขาน่ารัก กับอีกมุมหนึ่งคือคุณกำลังจะบอกตัวคุณเองว่าคุณรู้สึกดี ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้คุณก็จะไม่รู้ว่ามีคนรักผมว่ามันคนละ มันคนละบริบทกันอย่าเพิ่งเอาตรงนั้นมาคิดตรงนี้เพราะยังไงแฟนคลับเขาก็รักคุณอยู่แล้วคุณต้องทำตัวให้น่ารักดีกว่าครับ
เชื่อว่าคงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ อย่างที่บอสบอกว่าก็รอเตรียมตัวให้สาวๆเข้ามาพบแล้วก็พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่ายังไงเนี่ยพ่อก็รักลูกสาวทุกๆคนอยู่แล้วนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของสาวมิสแกรนด์ออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ